Hello สวัสดีครับเจอกับเกม Silent Age อ้าวเขาบอกให้เราใช้หูฟังด้วยแหละ ป่ะ มีฟรีกับ Unlock เราก็เล่นฟรีสิ เราซื้อเราเป็นเล่นสายเกมฟรีแล้ว The Silent Age Episode หนึ่ง เฮ้ย แสดงว่ามันต้องมีหลาย episode ให้เราซื้อเลย งั้นก็มาลองกันดีกว่า Start ไม่รู้เลยว่าเกมนี้มันคือยังไงอะ่ะ เห็นคนโหลดกันเยอะก็เราก็ลองมาโหลดบ้างนะ ในปี หนึ่งเก้าหกห้า เรา ทำอะไรไม่ได้ ทาสีอยู่ หนึ่งเก้าหกแปด เรา เป็นทหาร ใช่ไหมเราเป็นทหาร อ๋อ สามารถจิ้มจอเล่นได้ด้วย เพราะเราไม่ได้ skip นะครับ การจิ้มจอไม่ใช่เป็นการ skip นะครับ skip จะมีขวาล่าง ในปี หนึ่งเก้าหกเก้า เฮ้ย นี่มันเป็น story เรื่องเลยนี่หว่า อะไรอะบุฟเฟ่ all you can eat อ๋อ ออกจากทหารมาเป็นคนถือป้าย ชี้ทางว่ากินอาหาร ร้านอาหารบุฟเฟ่ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เรามาขัดห้องน้ำ โอ้ไม่ตกต่ำว่ะ เป็นเกม Silent Age ก็คือเป็น เกมน่าจะเป็น Silent น่าจะหมายถึงความเงียบ Age ก็คืออายุ น่าจะเป็น เกมอะไรที่มันเกี่ยวกับ ความเงียบ แน่นอน เพราะเนี่ยยังไม่มีบทพูดอะไรเลย ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง Chapter หนึ่ง The Past อ๋อ อ๋อ เราจิ้ม ทำอะไรอ่ะ อะไร Alert Access Card Reader you use flag card increase to key this compare full modem ไปหาการ์ดก่อน Walk to the door อ่ะ เราเปิดประตู อ่านโน้ตดูสิ อ่า There's sticky note near the door. It say Joe Mister Hill want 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 อะไรวะ Want to hasn't talked to me once ไป อ้าว เข้าไปในห้องครับ Walk to pub last one ได้อ่า เก็บแก้วที่แตก โหเกมนี้มัน silent จริงๆนะเนี่ย ไปไปไปออกข้างนอก เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ โอ้เกมมัน silent เว้ย เติร์ดเติร์ด Blue Access Reader Card Reader เอาเราจะไปหา blue card ที่ไหนอ่ะ ถังขยะเหรอ เอาวิ่งได้ด้วยเว้ย เนี่ย ไม่ได้ โอ้ยวิ่งได้วิ่งได้เราต้องอยู่ในห้องแน่เลย ต้องมีอะไรในห้อง blue card มันจะอยู่ไหนวะ อ่า my the knee right corner to man เออเราไม่สามารถต่อหลอดไฟได้หรอเรามีหลอดไฟแล้วนะ เปิด เปลี่ยนไฟตรงนี้ โอเคใส่หลอดไฟ โอเคเปิดไฟเรียบร้อยได้การ์ดแล้ว การ์ดบู มีถุงมือสีเขียวด้วยไปเก็บก่อน อ่ะ การ์ดบูนะครับแล้วก็ต้องเข้าประตูขวาใช่ไหม จืด โหลดคีย์การ์ดเรียบร้อยไป เกมนี้ มันมีอะไรมากกว่าที่คุณคิดนะครับ Walk through model art ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ้าว คุณผู้หญิง สวัสดีครับ อ่า เออ เฮ้ยโอ้ there you are sweetie ที่รัก มิสเตอร์ Hill โอเค ไปหา มิสเตอร์ Hill กันดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวผมไปหา มิสเตอร์ Hill ครับ ไปเราไปหา มิสเตอร์ Hill กัน ที่ห้องนี้ นึกว่าจะเป็นเกมธรรมดาธรรมดาเนี่ย เป็นเกมมีเนื้อเรื่อง มิสเตอร์ฮิลอยู่ไหน อ๋อสวัสดีครับ มิสเตอร์ฮิล Talk to เราชื่อแจสเปอร์ Is Joe Joe ผมชื่อโจครับ Of course Joseph How long is that you have been with me this company Joseph อาจะไล่เราออกเหรอวะ ทำงานมาสองปีแล้วครับ อ่า yeah อะไรจะแจ้งอะไรเรา Most people ฮะ แปลไม่ออก Pressures me just buckle which bring me to the main point of my อะไรอะ agenda เหรอ position promote you Joseph ยังไงอะไม่แน่ใจงั้นขอข้ามไปก่อนนะ เหมือนว่าเราจะได้รับงานอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ โอเคได้การ์ดที่ห้องแดงลิฟต์แดงครับไปดูกันว่าเราจะได้อะไร ที่จริงควรจะอ่านแต่ขี้เกียจอ่านมันเยอะ แล้วก็ไม่ได้แปลได้ทุกอย่างไง ไป ไปแล้วนะ ผมพบมิสเตอร์ฮิลเรียบร้อยแล้วครับ ผมมีเวลาเล่นเกมนี้แค่สิบห้านาทีครับ ต้องรีบครับจะโมยืนอ่านยืนอะไรไม่ได้ครับ รูดการ์ดเรียบร้อยไป ไม่รู้อะไรอะเก็บก่อน นี่อะไรไม่รู้ ฮึบ เกิดอะไรขึ้น อืมเปิดประตู ออก เอ๊ะ ตึ๊ดไม่รู้อะไรกดก่อน เปิดไม่ได้ ลองใช้ถุงมือ ใช้ถุงมือ โอเคถุงมือซ่อมเรียบร้อยเปิดประตู เฮ้เดาถูกด้วยใช้ถุงมือมาจับไฟฟ้าครับเปลี่ยนชุดได้ไหม เฮ้ยมีเลือดว่ะ ตรงนี้มีเลือดหมายความว่าอะไร เช็ดเลือด เติร์ด เติร์ด เช็ดไม่ได้หรอ ผ้าติดเลือดแล้วนะ Not but just need to get management now. ด้วยไง Don't touch anything <laughs> กำ But somehow doesn't ว่าไงอ่ะ Need to know about this need to prove โอเค ต้องไปบอก manager เหรอ ทำไมมีเลือดวะ เกิดอะไรขึ้น ต้องไปบอก ผู้จัดการเราเหรอ เก็บก็ไม่ได้ โอเคครับ ลองไปหา มิสเตอร์ ฮอล มิสเตอร์ฮิล มิสเตอร์ฮิล อะไรวะเนี่ย สับสนในเรื่อง ไม่รู้ครับไปก่อน ฮึบต้องรีบไปบอกแล้ว มีเลือดออก มิสเตอร์ กูเลตี้ หืม Is something bad ข้างล่าง มีเกิดอะไรขึ้นข้างล่างอ่ะ มีเลือดด้วยอ่ะ No, it's keep telling boy follow company safety policy. I send the memo. อ้าว but ซะอย่างนั้น กรรมให้เราไปจัดการเอง โอเคได้ครับ โถเรื่องแค่นี้ ฮั่นเนี่ย รีบรีบจ้ำจ้ำมีเวลา อีกนิดเดียว เก็บไม่ได้ว่ะ เปิดประตู ติ้ง ไปครับ Silent จริงๆเกมนี้ ฮึบ เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ด้วย ให้ปัตเตอร์เรามาแปะแผลเหรอ มันมีแผลที่ไหนเนี่ย อ๋อ มันใช้ยังไงวะเนี้ย ใช้ยังไงอ่ะ แปะ กดเพื่อเปิดประตู โอเค เฮ้ย นี่ไงคนเจ้าของเลือด กดก่อน ไปไปช่วยผู้ชาย <coughs> มิสเตอร์ เป็นไรไหมครับ คุณเลือดไหล อยู่ไหวไหม ผมกำลังจะช่วยคุณ ไม่ Don't anyone ฮะ Yeah, I'm sure. Are you alone? ใช่ผมมาคนเดียวสิ Yes, yes, I come down here by myself. ผมมาด้วยตัวเองครับ ข้างล่างเนี่ย Good อะไรอ่ะ Should should be writing this down. Don't have anything to write with. โอ้ยขี้เกียจอ่านแล้ว เดี๋ยวเวลาไม่ทัน ต้องขอเล่นก่อนนะครับ มันต้องเกิดเรื่องอะไรข้างล่างแน่นอนครับ Mister Mister ชิบหาย ตายแล้ว ชิบหายกูละ Need help someone help me เฮ้ย ปืน Stay right there sir อยู่ตรงนั้นหยุดอยู่ตรงนั้น Listen listen ผมมีต้องการความช่วยเหลือ มีผู้ชายอยู่ข้างในเลือดไหลมากมาย ช่วยเขาด้วย Stay ใจเย็นๆ หยุดอยู่ตรงนั้น ผมทำงานที่นี่ คุณน่าจะรู้จักผมนี่ Keep your hand where can I see เอามือให้ฉันเห็น เอาอะไรวะ เอาปืนมาขู่เราซะงั้น เอ้า เข้าสถานีตำรวจเลยโดนจับ What the fuck Chapter two The Future อ้าว เรามา Chapter ทูเหรอ โอ้ เกมนี้แสดงว่าเป็นแบบแนวพวก The Walking Dead อะไรอย่างเงี้ยมั้ง Wolf Among อะไรพวกนี้เป็นเกมแนว Silent ให้เราต้องอ่านนะผมก็จะขอเล่นไปแบบนี้นะครับ ข้ามๆเนื้อเรื่องไปนะครับ โอเค ยังไงก็เป็นเป็นเกมฟรีนะ แต่แค่ฟรีไม่กี่ chapter หรอกผมว่า แล้วเราถ้าเราอยากรู้เนื้อเรื่องเพิ่มเราก็ต้องเล่นเพิ่ม ซื้อตังค์เพิ่ม เพราะฉะนั้นเกมนี้ขอให้ผ่านไปนะครับ แต่ถ้าใครสนใจเกมแนวอย่างนี้ก็ไปลองโหลดกันมา ผมจะมาลองเล่นให้ดูแค่ chapter เดียว chapter นี้ก็พอ ซึ่งก็ไม่ได้ละเอียดได้รายละเอียดอะไรมากมายเกี่ยวกับตัวเกมนี้นะครับ แต่ก็ถามว่าน่าสนใจไหม ก็น่าสนใจนะ แต่ว่าไม่ใช่เล่นเกมที่เล่นคลายเครียดหรือฆ่าเวลาได้เลยนะ เราต้องมานั่งเล่นจดจ่ออ่านปริศนาหาของสังเกตฉากแต่ละฉากถึงจะผ่านได้เนาะโอเค ยังไงก็ขอให้ติดตามกันไปนะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับเกมนี้ ถ้าสนใจก็ไปลองโหลดกัน ตอนนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย เดี๋ยวหมดเวลาต้องรีบ